สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกัน อีกแล้วนะครับ กับพวกเรานักล่าสายแป้ก วันนี้ก็เย็นแล้วก็จะมาละจันดูครับ ว่าจะได้กุ้งสักกี่ตัว นะครับ เดี๋ยวเรามาติดมาตามมาชมกันดูครับ เรามาดูอันแรกเลยดีกว่า ว่าจะได้กี่ตัวครับ จันรู้สึกว่าจะเหลืออยู่หนึ่งสองสามสี่อันครับ เพราะว่ามันติดหินอันหนึ่งยังไม่ได้เอาขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อันแรก มีตัวหรือไม่ครับ เอ๊ะเหมือนมีสะดุ้งอยู่ อ้าว มีครับ ปะโกกล้ามใหญ่ครับ มาแล้วครับหนึ่งครับ เดินลงมาเลยครับอืม เหยื่อหมดครับ ต้องใส่เหยื่อ แยงหมดกันครับ ตามมาดูอันที่สองกันเลยครับ อยู่ไม่ไกลกันมาก อยู่นี่ ลั่นหรือไม่ครับ ลั่นครับ มีตัวหรือไม่ครับ ไม่มีครับ อันที่สามนี่จะมีตัวหรือไม่ครับ น้ำไม่ค่อยดีนะครับ เป็นเมือก อ่ะลั่นเหมือนกันครับ มีตัวหรือไม่ครับ ไม่มีครับ อ่ะอันสุดท้ายนะครับ พี่น้อง เอาลั่นครับมีตัวหรือไม่เอามีครับ กล้ามใหญ่เหมือนกันครับ สองตัวครับวันนี้ ใสสวยๆครับวันนี้ อ่าวันนี้ ได้สองตัวนะครับสองตัววันนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ นักล่าสายแป้ก หนีบหนีบครับวันนี้สองตัวกล้ามโกโก้ครับ โอเคสวัสดีครับ